นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ มา ขอกินแล้วเด้อ หิวข้าว เดี๋ยวจะไปลงห้องใต้ดินไปทำน้ำแอปเปิลไซเดอร์ นี่ ว้าย มา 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 ใครอยากก็ตามมาเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา ว้าย กินข้าวเลยเด้อ ไม่รีรอ ไม่รอรี ไม่รอรี ของเก่าก็อร่อยได้นะคะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วเพื่อนๆ เมื่อวานไปกินข้าวบ้านเพื่อน บอกว่าขาดพริกน้ำปลา เขาทำปลา ถ้าบ้านเราก็จะเหมือนห่อหมกแล้วเนาะ มีปลา แล้วเขาก็ใส่ผักบรอกโคลี แล้วเขาก็ราดอะไรของเขาไม่รู้ ชีส ใส่ชีส แล้วก็เอาไปอบ ก็กินกับข้าวแค่นั้นแหละ มันเลยขาดพริกน้ำปลา เพื่อนที่มากินข้าวบ้านยายวันนั้นเขาก็กินเผ็ดอยู่นะ ไม่ถึงกับเผ็ดหรอกฝรั่ง แต่เขากินได้ เขาใช้พริกน้ำปลาของยายเนาะ แต่เอาแต่น้ำมันเนาะ ไม่ได้เอาพริกด้วย ยายก็เลยแซวเนาะ กินข้าวข้างๆ เขาก็เลยแซวว่า ขาดพริกน้ำปลาเนาะ <laughs> เขาว่า เขาว่ามันจืด เขาก็ปรุงรส ส่วนมากแฟนยาย ถ้าแฟนยายทำกับข้าวนะ มีแต่เกลือพริกไทยแค่นั้นแหละ <laughs> กับข้าวเขา เหมือนเนื้อสเต็กอะไรเงี้ย เขาบอกว่า เขาไม่ได้จะกินรสชาติของเครื่องปรุง เขาจะกินรสชาติของเนื้อ มันก็ถูกของเขานะเพื่อนๆ เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย ตับทอดนะ ยายว่าจะทำพริกน้ำจิ้มน่ะเนาะ แฟนยายชอบแซวยายว่าเห็นยายมีน้ำจิ้มด้วยนะ เขาบอกว่า น้ำจิ้มอะไรอะไรก็อร่อยหมดแหละ แม้แต่เอารองเท้าเก่าๆมาจิ้มมันก็อร่อย ว่าเงี้ย แกชอบแซวยาย มันก็จริงของเขานะ ถ้าเรากินอย่างเงี้ย เราได้รสชาติตับนะ เราเอาไปจิ้มพริกน้ำปลาและน้ำจิ้มแจ่ว มันก็ได้รสชาติของน้ำจิ้มแจ่ว มันไม่ได้รสชาติของตับ กินข้าวเยอะอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย เห็นไหม ถ้ายายเอามาแกงอ่อมก็ได้หม้อเบ้อเร่อเอง เอาผักโน่นมั่ง ผักนี่มั่ง ฟักแม้วมั่ง เต็มหม้อ ช่วงนี้ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆ เก็บผลไม้ไปกินข้าวปนไปเนาะ <laughs> ดีแล้ว ดีแล้วที่หน้าหนาวได้กลับไปเมืองไทย ถ้าไม่กลับไปเมืองไทยไม่รู้จะทำอะไรเนาะ อยู่แต่ในบ้าน มีอยู่ปีเดียวที่ไม่ได้กลับ โชคดีไป หิมะตก ได้ไปเล่นหิมะยังก็เลยหมดเวลาไป <laughs> หมดเวลาไป กินน้ำเปล่า ไม่ว่างได้ทำไอ้นั่นน้ำปั่น โอ้ ร้อนแล้วเนี่ย เห็นไหม ได้ซดน้ำแกงร้อนเลย อาทิตย์หน้าก็กลับแล้วเพื่อนๆ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเจอกันที่เมืองไทยนะคะ 1 อาทิตย์พอดีเลยเพื่อนๆ นับไปเนี่ยเหลือเวลาอีก 1 อาทิตย์ ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย เหลือหมัก apple cider อีกอย่างหนึ่งก็เสร็จแล้ว ว่าจะขยายดอกบัวตันไม่รู้จะขยายไปปลูกตรงไหน ขี้เกียจเลยแหละ อากาศมันหนาว มันหนาวแล้วมันแฉะนะเพื่อนๆ มันหนาวแล้วมันแฉะเวลาจะออกไป ถ้าไปเก็บผลไม้ก็อีกอย่างหนึ่งเราใส่เสื้อผ้าได้อย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบไปปลูกดอกไม้อย่างนี้นะ เวลานั่งกับพื้นอะไรเงี้ยเวลาคุกเข่าอะไรเงี้ยมันจะเปียกอะนะ เวลาเราขุดดิน ยืนทำงานไม่เท่าไหร่ยืนทำงานแต่เวลานั่งมันเปียก อุ้ยลืม เห็นไหมลืมเลย ดูก่อนที่ว่ายายเอาหัวไอ้นั่นดอกรักเรไว้ ลืมแล้วนะเมื่อวาน กินลืมอิ่มแล้วมา ชุบแป้งทอดเอาเนาะไม่ให้มันกระเด็น ออกไปข้างนอกอีกรอบนึงก็ ไม่ออกแล้วเพื่อนๆ แฟนยายไปหาหมอ ไปตรวจคลื่นหัวใจ เอ๊ะ ไปตรวจคลื่นแล้วหัวใจหรือว่าอะไรอะ ไม่แน่ใจ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ